นะคะเช้านี้เราขอต้อนรับนักวิเคราะห์ชื่อดังของเราค่ะกับคุณนิก ฐกฤต ชาติเชิดศักดิ์ค่ะนักกลยุทธ์ค่ะจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนขอต้อนรับคุณนิกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนิกค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็วันนี้เนี่ยเรายังคงอยู่ในช่วงเอาเป็นว่าบางคนยังไม่ทำงานเนาะแต่เราก็ทำงาน <laughs> บางคนยังไม่ทำงานแต่ไม่ทำงานก็ฟังกันได้นะคะมาเรามาเริ่มต้นกับปรับสมดุลอะดรีนาลีนของร่างกายกันหน่อยดีกว่านะคะสัปดาห์นี้แน่นอนว่าเริ่มต้นกับการทำงานแล้วก็ตลาดทุนเพิ่งเปิดวันแรกด้วยนะคะแต่เปิดมาไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่จะสังเกตเห็นได้ว่าโซนเอเชียเปิดแดงไปแล้วแล้วไทยเราจะเหลืออะไรนะคะเปิดมาก็รับน้องกันซะแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ฉายภาพนิดนึงว่าสัปดาห์นี้ทิศทางคุณนิกมองยังไงจากที่เคยมองไว้ว่าสิ้นปี
อา
SET Target จะอยู่ประมาณนี้แต่ก็แทบไม่ถึงนะคะปีหน้าน่าจะดีกว่าปีที่แล้วมุมมองของคุณนิกยังเป็นเหมือนเดิมไหมคะ
อืม
ปีหน้าคือปีนี้นะไม่ใช่ปี
คือจริงๆ <laughs> ใช่ๆคือจริงๆถ้าไปดูเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์เนี่ยนะครับดัชนีหุ้นไทยเนี่ยขึ้นมาปิดที่บริเวณ 1,668 จุดนะครับจริงๆจะเห็นได้ว่าหุ้นที่นำตลาดขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นหุ้นสภาพคล่องต่ำนะครับจริงๆถ้าตัดในส่วนของตัวอย่าง Delta Macro ไปเนี่ยนะครับ Index บ้านเราเนี่ยจริงๆก็ยังอยู่ต่ำกว่า 1,650 นะครับเพราะว่า Delta เนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดบวกตั้ง 15% นะครับ Macro บวกประมาณ 1.3% นะฮะอันนี้เนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยนะครับ Index ก็คือถูกขึ้นมาจากหุ้นอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดกลับมาดูในส่วนของ ปีที่แล้วเนี่ยสรุปสั้นๆก็คือผมคิดว่า ปิดตลาดเนี่ยดีกว่าเป้าที่เราให้ไว้นะครับเพราะว่าเป้าปีที่แล้วเราให้ไว้ 61650 นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปว่ามันเกิดจากหุ้นสภาพคล่องต่ำนะครับถามว่า outlook ปี 23เนี่ยนะครับทางกสิกรเนี่ยเราประเมินดัชนีเป้าหมายสิ้นปีอยู่ที่ 1,757 จุด นะครับ อันนี้เนี่ยนะครับภายใต้ assumption ก็คือเรามองว่ามีทั้งปัจจัยบวกกับปัจจัยลบ ปัจจัยบวกเนี่ยมีประมาณ 5 เรื่องนะครับในปีนี้ที่เรายังมองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังมี upside จากปีที่แล้ว อันที่1นะครับก็คือในส่วนของภาพของเรามองว่าเฟดเนี่ยนะครับน่าจะมีการส่งสัญญาณ U-turn policy นะครับเร็วกว่าที่ตลาดคาดนะครับเพราะว่าตลาดคาดว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยประมาณปี 24 แต่เราคิดว่าอาจจะเกิดขึ้นปีนี้นะฮะ อันที่2นะครับก็คือในส่วนของภาพของการที่จีนเนี่ยนะครับ เริ่มเปิดประเทศนะครับเพราะว่าถ้าไปดูปลายปีที่แล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะครับ คือจีนเนี่ยประกาศชัดเจนเลยว่าวันที่ 8 มกราคมเนี่ยครับจะมีการ ให้คนต่างชาติรวมถึงคนในประเทศเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศนะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเริ่มวันที่ 8ดังนั้นเนี่ยนะครับมันเร็วกว่าที่ตลาดคาดถึง2ไตรมาสนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้มันทำให้ upside นะครับในส่วนของทั้งตัวเลขท่องเที่ยวตัวเลขส่งออกของบ้านเราเนี่ยครับ มี upside จากที่ตลาดคาดนะครับก็คือในส่วนของ GDP ผมคิดว่ามี upside นะครับอันที่3ก็คือเราเชื่อว่าปีนี้อาจจะเห็นในส่วนของ election rally นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าภาพของการเลือกตั้งรอบใหม่เนี่ยนะครับน่าจะเห็นนะครับในปีนี้ แล้วก็ส่วนที่4ก็คือเราเชื่อว่าภาพของราคาพลังงานนะครับทั้งตัวน้ำมันอาหารนะครับน่าจะอ่อนตัวลงจากปีที่แล้วนะก็คือหมายความว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะอ่อนตัวลงนะครับแล้วก็ปัจจัยที่5คือเรามองนะครับว่าเงินบาทนะครับเทรนเนี่ยน่าจะยังคงแข็งค่านะครับเพราะถ้าเกิดไปดูเนี่ยนะครับปิดปีเนี่ยเงินบาทเนี่ยนะครับปิดต่ำกว่า35บาทนะครับแล้วก็จากสิ้นปีนี้ทางกสิกรเนี่ยนะครับเราคาดว่าเงินบาทเนี่ยกรณี แข็งค่ามากที่สุดเนี่ยคือ 33.5 ซึ่งตรงนี้มันก็จะบวกกับ fund flow นะครับอันนี้คือภาพคร่าวๆก่อนว่าตลอดทั้งปีเนี่ยเรามองประมาณนี้ นะครับส่วน quarter ที่1นะครับเราคิดว่าทิศทางตลาดหุ้นน่าจะยังคงเป็นลักษณะคือเทรนบวกนะครับแต่อาจจะมีช่วงเดือนมกราเนี่ยนะครับอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือย่อลงมาได้บ้างนะครับอย่างวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า บ้านเราเนี่ยนะครับน่าจะยังคงแกว่งตัวนะครับรอปัจจัยต่างๆในสัปดาห์นี้ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันนะครับว่ามีประมาณ4เรื่องนะครับที่ผมคิดว่าตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยนะครับตลาดน่าจะโฟกัสประมาณ4เรื่อง ตรงนี้นะครับแต่เรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือตอนนี้ผมคิดว่าตลาดน่าจะวกกลับมาในส่วนของปัจจัยในประเทศเป็นหลักครับ
นะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเรามาเล็งที่ประเด็นในประเทศเป็นหลักนะคะก่อนที่จะมาฉายภาพของปีนี้ สภาพตลาดนะคะขออนุญาตสรุปนิดนึงแล้วกันปีที่แล้วมุมมองของคุณนิกถือว่าพอใจไหมสำหรับในมุมของตลาดทุนปี 2565 ค่ะ
ครับจริงๆถ้าเกิดมาวัด performance ในส่วนของบ้านเราเนี่ยนะครับปิดสิ้นปีเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าใกล้เคียงกับต้นปีเลยนะฮะถามว่า performance ในส่วนของตัวหุ้นไทยนะครับอันนี้ค่อนข้างจะชัดเลยผมคิดว่า investor เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าบ้านเราปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะ outperform เพราะถ้าเกิดไปดูอย่างตัวตลาดหุ้นรัสเซียนะครับหรือแม้แต่ตัวตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยปีที่แล้วติดลบนะครับเกือบ 30% นะครับก็คือถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยลงทุนในดัชนีหุ้นไทยเนี่ยนะครับถือได้ว่าบ้านเราก็ถือว่า outperform กว่า หลายๆประเทศเลยอย่างจีนนะครับก็ลบ20นะครับอเมริกาลบ30บ้านเราเนี่ยปิดแฟลตผมคิดว่าค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับอันนี้คือเหตุผลที่มาคุยกับพี่จอยหลายๆครั้งก็คือเราเชื่อว่าภาพของบ้านเราเนี่ยมีปัจจัยหนุนหลายหลายส่วนนะครับทั้งในส่วนของการเปิดประเทศที่อาจจะช้ากว่า นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าเราเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งหลัง แล้วก็ในส่วนของภาพของโอกาสการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยประเด็นเรื่อง geopolitics risk ของเราที่ความเสี่ยงเนี่ยต่ำกว่าประเทศอื่นนะครับอันนี้คือถามว่าน่าพอใจไหมสรุปก็คือผมคิดว่าค่อนข้างจะน่าพอใจครับ
นะคะถือว่าค่อนข้างพอใจ ปีที่แล้วก็ว่าเหนื่อยเหนื่อยในแบบพอใจ ปีนี้
ครับ
ดูแล้วน่าจะเป็นปีฟ้าเปิดของไทยเสียทีไหมคะ
ผมคิดว่า มุมมองแล้วกันนะครับผมคิดว่าดูดีกว่าปีเนี้ยนะฮะปีที่แล้วโอเคปีนี้ดูดีกว่าปีที่แล้วนะฮะไอ้สรุปอันที่หนึ่งก่อนเพราะว่าดูจาก target ของเซ็ตที่เราให้นะฮะก็คือเรายังมีมุมมองเชิงบวกแต่ ดีในที่นี้เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ดีทั่วถึงหมายความว่าหุ้นที่เราจะเลือกลงทุนเนี่ยนะครับมันก็จะมีกลุ่มที่ทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือผลประกอบการเนี่ยมันก็จะดีไปตามกับภาวะของเศรษฐกิจเพราะว่า ปีนี้จริงๆที่ผมไล่เรียง5เหตุผลว่าเป็นปัจจัยบวกในส่วนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับฝั่งลบก็มีนะครับฝั่งลบก็คือผมคิดว่าอย่างในส่วนของอันนี้หนึ่งคือภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ อันนี้มันจะทำให้ภาพของหุ้น global นะครับหรือว่าอิงกับเศรษฐกิจต่างประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบคือเรามองว่าปีนี้เศรษฐกิจต่างประเทศเนี่ยแน่นอนเลยทั้งสหรัฐยุโรปเนี่ยมีโอกาสที่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับซึ่งภาวะในที่นี้คือเศรษฐกิจน่าจะชะลอนะครับอันที่2ก็คือเราเชื่อว่าในประเทศเนี่ยนะครับด้วยปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะกระทบกับกำลังซื้อนะครับก็ตรงนี้ถ้าเกิดกลับมาในส่วนของ ภาพรวมคือภาพใหญ่เรามองบวกแต่ถ้าเกิดแบ่งเป็นรายย่อยราย sector เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้อง selective เลือกหุ้นที่ เลี่ยงกับกลุ่มที่มีความเสี่ยงแล้วก็หาแล้วก็ลงทุนกับหุ้นที่มีได้ประโยชน์นะครับหรือว่า ได้อานิสงส์จากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ
นะคะคืออย่างที่เราคุยกันทุกๆครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ๊ะเราก็ตลาดก็ price in กันไปแล้วเราก็พูดถึงประเด็นนี้มาพอสมควรแล้วงั้นถามละกันเริ่มต้นฟ้าใหม่ปี 2566 sector ที่มาวิน ยังครองใจสำหรับตลาดทุนแล้วยังสามารถตามต่อได้ยังสามารถหาตัวที่เรียกว่ายัง laggard ได้ยังมีเหลืออยู่ใช่ไหมคะคุณนี้คะ
ผมคิดว่ามีฮะแต่อาจจะต้อง select เป็นธีมไปนะฮะคือธีมภาพใหญ่ปีนี้ยังไงผมคิดว่า หนึ่งเลยคือหุ้นที่ลิงก์กับจีน อันนี้ผมคิดว่าปีนี้นะครับอาจจะต้อง selective ก็จะแบ่งเหมือนกันนะครับกลุ่มที่ราคาหุ้นเนี่ยลอยขึ้นมาแล้วนะครับอย่างกลุ่มสายการบิน กลุ่มท่องเที่ยวนะครับอันนี้ผมคิดว่ากลุ่มสนามบินอย่างเงี้ยราคาหุ้นขึ้นมาเกิน target price นะฮะ แต่มันก็จะมีบางกลุ่มนะครับที่ราคาเนี่ยยัง เขาเรียกว่าหุ้นแถว2นะครับที่ราคายังไม่ได้ปรับขึ้นนะครับอย่างเช่น กลุ่มนิคมนะครับอย่างอมตะ WHA นะครับอันที่2นะอย่างเช่นในส่วนของหุ้นร้านขายยานะครับที่ได้ประโยชน์จากกระแสคนจีนเนี่ยนะครับเข้ามากว้านซื้อยานะครับผมคิดว่าอย่างตัวเมกานะครับอันนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็อันที่3นะก็คืออย่างในส่วนของตัว กลุ่มร้านขายของฝากนะครับผมคิดว่าอย่างเวลาจีนเข้าประเทศมาเนี่ยก็จะมีการซื้อของติดไม้ติดมือนะครับอย่างเช่น SNNP เถ้าแก่น้อยนะครับแล้วก็โรงพยาบาลนะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลเอกชัย EKH BDMS BCH นะครับผมคิดว่าตรงนี้อาจจะได้อานิสงส์จากการเข้ามาทำเด็กหลอดแก้ว IVF หรือว่าอีกส่วนนึงก็คือเข้ามาฉีดวัคซีน mRNA นะครับอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในเซ็ตที่อยู่ราคายังอยู่ในโซนล่างแล้วก็ ยังมี upside จาก target price หรือว่ายังมี upside จากประมาณการที่นักวิเคราะห์เนี่ยทำไว้เพราะว่าอย่าลืมนะครับจีนเนี่ยนะครับที่เข้ามาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ประมาณการของ consensus เนี่ยนะครับก็คือยังไม่ได้ปรับเพิ่มในส่วนของอย่างตัวเลขนักท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่ก็คือคาดกันอยู่ที่ 20-25 มีว่าเผลอๆเนี่ยเซอร์ไพรส์จีนเข้ามาเนี่ยนะครับ ตัวเลขนักท่องเที่ยวอาจจะขึ้นไปถึง30ล้านคน อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะมี upside จากในส่วนของ ตัว target price ของที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังไม่ได้รวมในประมาณการครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าปีนี้อ่ะไป11ล้านปีหน้า20นี่ยังไม่รวมจีนเลยนะจีนมานี่อาจจะแบบว่า top up เข้าไปอีก10ล้านกว่าๆเป็น30โอ้อีกนิดเดียวเราก็จะใกล้ เท่ากับก่อนเกิดโควิด44ล้านแล้วเหมือนกันนะคะก็ถือว่าพี่จีนก็ยังเป็นความหวังของเรานะคะที่เป็นตลาดใหญ่ของเรางั้นเข้าประเด็นเลยที่พี่บอกว่าอ่ะเพราะฉะนั้นเราดูภาพ overall ไปแล้วฉายภาพ performance ปีที่แล้วแล้วปีนี้เราก็พูดกันไปพอสมควรแล้ว งั้นสิ่งที่ต้องจับตาจับประเด็นสำหรับปีนี้เอาปีนี้อาจจะไกลไปเอาสัปดาห์นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เอาใกล้ๆนี้ก่อนแล้วกันก็สัปดาห์นี้เดือนนี้นะคะที่หรือ Q1 เนี่ยที่เราต้องจับตาแล้วเราสามารถติดตามประเด็นได้แล้วยังสามารถหาจับจังหวะในตลาดทุนได้เป็นประเด็นไหนบ้างคะคุณนี้คะ
มี4ประเด็นนะครับพอยแรกอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปผมคิดว่าวันที่8มกรานะครับผมคิดว่าการที่จีนประกาศเปิดประเทศ effective เนี่ยอันนี้คงต้องมาดูในส่วนของตัวเลขท่องเที่ยวที่เข้าไทยนะครับในช่วง เดือนมกรานะอันนี้คือ point แรกนะครับเพราะว่าจะเป็นวันที่ effective ครับในส่วนของการเปิดประเทศของจีน อันที่2ก็คือในส่วนของมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับที่จะเริ่มนะครับอันนี้เริ่มไปแล้วนะตั้งแต่ต้นปีช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะเทศกาล ปีใหม่เนี่ยผมคิดว่ายอดขายสินค้า IT นะครับของขวัญเนี่ยน่าจะดีนะซึ่งช็อปดีมีคืนอันนี้คือค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับอย่างในส่วนของประชาชนหรือว่าคนที่อยู่ ในตัวเมืองหรือว่าคนที่เสียภาษีเนี่ยนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับน่าจะกระตุ้นยอดขายของบริษัทจดทะเบียนที่ได้ประโยชน์นะครับก็จะมีหลายบริษัทนะครับหรือแม้แต่หนุน traffic การคน มาเดินห้างเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันนี้เนี่ยอย่างห้างสรรพสินค้าหุ้นที่ได้ประโยชน์เนี่ยนะครับอย่าง CPN นะครับ CRC เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะได้ benefit นะครับพอยที่3ผมคิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยประชุมครม.จะมีการพิจารณาในส่วนของตัว เราเที่ยวด้วยกันเฟสที่5อันนี้เลื่อนมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับมาเข้าครม.สัปดาห์นี้ เราเที่ยวด้วยกันเฟสที่5เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยกลุ่มโรงแรมในประเทศ ได้ประโยชน์นะครับอย่างเอราวัณเซ็นเทลนะครับซึ่งมีสัดส่วนโรงแรมในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายพอยที่4ก็คือ สัปดาห์นี้จะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อในส่วนของบ้านเรานะครับถ้าไปดูตัวเลขที่ตลาดนะครับ คาดการณ์เนี่ยคือเดือนธันวาเนี่ย ที่จะประกาศนะครับส่วนใหญ่ก็คือยังมองว่าเงินเฟ้อในส่วนของบ้านเรานี่น่าจะยังคงทรงตัวสูงนะครับก็คืออาจจะแฟลตจาก เดือนที่แล้วอย่างเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยตลาดคาดอยู่ที่ 6% นะครับแต่ถามว่าตรงนี้มันจะทำให้มุมมองเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยบ้านเราปีนี้กนง.จะปรับขึ้นดอกเบี้ยแรงเหมือนเฟดหรือเปล่าผมคิดว่าคงไม่ใช่นะครับก็คงขึ้น50 basis point ตามที่ก่อนหน้าคาดอยู่แล้วอันนี้เป็น4เรื่องที่ผมคิดว่า week นี้เนี่ยตลาดคงมอนิเตอร์ครับ
ค่ะนะคะจากการคาดการณ์นะคะโอเคเงินเฟ้อเราอาจจะถือว่าอาจจะมีการปรับลงมาไม่ได้รุนแรงเพิ่มเติมแต่ต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วถ้าจากทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมุมมองคิดว่ากนง.หรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยถ้าจะปรับขึ้นเอาปีนี้เลยนะทั้งปีเนี่ยคิดว่าจะไปสูงสุดที่เท่าไหร่คะจะได้มีการตั้งรับและเตรียมใจไว้
ผมคิดว่าสิ้นปีเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ที่ 2% นะฮะคือด้วยภาพของ consensus เนี่ยหลายๆที่เริ่มที่จะปรับมุมมองแล้วว่าเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยนะครับน่าจะอ่อนตัวลง นะครับ อาจจะลงมาแถวๆบริเวณ 3% เนี่ยนะครับผมคิดว่าอาจจะเห็นนะครับดังนั้นเนี่ยบ้านเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเร่งขึ้นดอกเบี้ยเหมือน หลายๆประเทศแล้วก็โครงสร้างในส่วนขององค์ประกอบเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยก็อาจจะต่างกันในฝั่งของหลายๆประเทศนะครับแต่เชื่อว่าปีนี้ถ้าเกิดเงินเฟ้อมันถูกกดต่ำลงมาเนี่ยนะครับ ในส่วนของดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าดูจากประมาณการในหลายที่แล้วก็ทางกสิกรเนี่ยเราคิดว่า 50 basis point ก็คือน่าจะไปจบที่ประมาณ 2%
นะคะ 2% ก็ไม่ได้ถือว่ามากสำหรับทั่วโลกถ้าเทียบกันแต่มากสำหรับ ในมุมมองของปากท้องชาวบ้านที่เราแบบว่าอาจจะไม่เคยเจอดอกเบี้ย แบบนี้นะคะที่เราแบบว่าอาจจะโดน 0.25 0.5 เอาแบบกรุบกริบแต่พอมา2เนี่ยก็อาจจะสะเทือนสำหรับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดอกเบี้ย 2% ก็จะสะเทือนสำหรับกลุ่มอสังหาไหมคะที่บอกว่าตอนแรกกลุ่มอสังหาบอกว่าน่าจะมาปีนี้เหมือนกัน แล้วพอปรับขึ้นดอกเบี้ยที่เป็นจนถึงสิ้นปีเนี่ยจะสะเทือนไหมคะ
ผมคิดว่าคงมีผลนะครับแต่ผมคิดว่ากระทบเนี่ยนะครับ Impact เนี่ยกับราคาหุ้นมันได้สะท้อนไปในราคาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่ากลุ่ม property ในระยะสั้นเนี่ยนะครับจริงๆ quarter ที่4เนี่ยนะครับ เราอาจจะเห็น upside จากในส่วนของเราเห็นช่วงประมาณกลางเดือนธันวาเนี่ยรัฐบาลมีการต่อมาตรการ ค่าโอนค่าจดจำนองนะครับในของปี66เนี่ยต่ออีกนะครับของเดิมเนี่ยคือให้ อัตราภาษีอยู่ที่ 0.01% นะครับ แต่ปีนี้คือต่ออีก1ปีซึ่งผมคิดว่าตรงนี้นะครับมันก็จะบวกกับภาพ property นะครับแต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือ รอบนี้เนี่ยอาจจะให้ benefit น้อยลงของเดิมเขาให้ 0.01 ในปีที่แล้วแต่ปีนี้ปรับขึ้นมาเป็น 1% ตัวนี้ไม่ทำให้ ในช่วงปลายปีเนี่ยนะครับผมคิดว่าบริษัท property หลายๆบริษัทอาจจะได้ยอดขายเพิ่มขึ้นเพราะว่าประชาชนน่าจะไปเร่งโอน นะครับให้ทันในช่วงสิ้นปีนะครับเพื่อที่จะ เสียภาษีนะครับหรือเสียภาษีค่าโอนค่าจดจำนองเนี่ยน้อยลงนะครับตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็น upside ส่วนเพิ่มที่อาจจะเห็นในส่วนของ การเก็งงบในช่วง quarter ที่4เพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณเดือน ปลายเดือนมกราเนี่ยบริษัทจดทะเบียนหลายบริษัทเริ่มที่จะประกาศงบแล้วครับ
นะคะเรียกว่าคิดมาแล้วล่ะถึงแม้จะปรับขึ้นดอกเบี้ยก็จะมีภาครัฐก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาช่วย support เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าพอคุณนิกพูดมาโหเราจะมีหลายโครงการ สิ่งที่พูดมาเนี่ยแทบจะเป็นเรื่องปากเรื่องท้องของประชาชนเพราะฉะนั้นพี่ขอสรุปได้ไหมว่า sector ที่ยังคงน่าสนใจของปี 2566 น่าจะเป็น sector เกี่ยวกับค้าปลีก
จริงๆถือว่า เป็นหนึ่งใน sector ที่ผมคิดว่าได้นะครับเพราะว่าเรามองว่าอย่างนี้ครับคือภาพของค้าปลีกเนี่ยนะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีของอย่างที่บอกไปว่า ภาพใหญ่คือ global play ไม่ดีเศรษฐกิจโลกไม่ดีแน่นอนส่งออกไม่ดีนะครับกลุ่มที่เกี่ยวกับพลังงานไม่ดีดังนั้นเนี่ยปีนี้
ค่ะ
sector ที่เกี่ยวกับ domestic play เนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าสนใจ2นะครับถ้ามาดูเนี่ยกลุ่ม domestic play เนี่ยนะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์อย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นช่วงต้นก็คือ election เนี่ยนะครับการเลือกตั้งปีนี้อาจจะเห็นนะครับดังนั้นในกลุ่มค้าปลีกก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้ประโยชน์จากภาพของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เมื่อกี้ผมไล่เรียงไปนะครับ ตั้งแต่ตัวช็อปดีมีคืนนะครับอันนี้เนี่ยค้าปลีกได้โดยตรงนะครับอย่าง CRC นะครับอย่าง Com7 นะครับถ้าเกิดมีการซื้อสินค้า gadget ชุดชิ้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับค้าปลีกก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างพวกค้าปลีกวัสดุก่อสร้างเนี่ยผมคิดว่าหลายๆตัวเนี่ยนะครับ ผลประกอบการในช่วง quarter ที่4เนี่ยจะเป็น bottom นะครับแล้วจะเห็นการฟื้นตัวใน quarter ที่1ราคาหุ้นหลายๆตัวเนี่ยอยู่ในโซนล่างนะครับทั้งดูโฮม global เนี่ยนะครับผมคิดว่า เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับทั้งภาพของ earning ที่ผ่าน bottom ไปแล้วนะแล้วก็ valuation ที่ยังน่าสนใจนะครับจริงๆเป็น sector ที่เห็นด้วยเลยนะครับ
นะคะคือบอกว่าปีนี้น่าจะดีกว่าปีที่แล้วแต่ในมุมของตลาดทุนมีความกังวลไหมคะว่าโอเคพวก LTF พวกอะไรที่กองทุนต่างๆที่เขาเริ่มที่จะหมดอายุนะคะทยอยทยอยกันมาเนี่ยค่ะสภาพคล่องในตลาดทุนน่าจะหายไปปีที่แล้วเนี่ยยิ่งนับถอยหลังเขาดาวเหมือนตลาดทุนก็เขาดาวตามไปด้วยเบาเชียวหายใจกันเหนื่อยมากเลยนะคะปีนี้มีความกังวลในจุดประเด็นนั้นไหมคะ
ผมคิดว่า แน่นอนครับคือเม็ดเงินที่ขายมันอาจจะต้องมีนะครับแต่ Impact เนี่ยผมคิดว่า อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าถ้ามาดูเนี่ยนะครับ ในส่วนของภาพของกองทุนเนี่ยนะครับในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอย่างในส่วนของ SSF เนี่ยเม็ดเงินซื้อน้อยลงนะครับแต่ตลาดจะกังวลว่า LTF ที่ครบกำหนดเมื่อ7ปีที่แล้วเนี่ยจะมีแรงเข้ามาขายเนี่ยนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีปัจจัยที่กดดันในส่วนของตัวตลาดในช่วงเดือนมกราคมนะแต่โดยภาพรวมอย่างที่บอกไปว่า ตัวตลาดหุ้นเนี่ยนะครับในเดือน มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยนะครับภาพรวมเรายังมองบวกนะครับก็คือคงต้องไปรอนะครับในช่วง quarter ที่2นะที่เราคิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะพักฐานนะครับคือเรามองว่า quarter 1ขึ้นนะครับแล้วก็ quarter 2เนี่ยลงนะเพราะว่าในช่วง quarter 2เนี่ยจะมีประเด็นเรื่องภาษีขายหุ้น ผมคิดว่าตรงนี้ทำให้บรรยากาศหรือว่า volume นะครับอาจจะ impact ไม่มากก็น้อยครับ
นะคะก็นี่ก็คือเป็นประเด็นที่ต้องมีการติดตามกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะขออนุญาตเราจะไม่ให้หุ้นเด่นละกันเราจะพูดเป็นภาพกว้างภาพรวมกันละกันนะคะแต่ว่าอยากให้คุณนิก เมื่อสักครู่นี้เซ็กสี่เรื่องที่พูดมาก็สามารถที่จะเลือกได้เลยใช่ไหมคะราคาเนี่ยยังไม่ไปไกลแต่บางตัวที่ไปไกลมากแล้วนะคุณนิกนะ
ครับก็จริงๆสี่เรื่องเมื่อกี้นะฮะอย่างหุ้นที่ลิงก์กับจีนเนี่ยผมคิดว่าตัวที่ยังมี upside อย่างตัว SNNP Mega นะครับอันนี้เนี่ยนะครับน่าสนใจนะครับเพราะว่า ได้ประโยชน์จากการที่จีนเปิดประเทศนะครับแล้วราคาหุ้นเนี่ยยังมี upside จาก target price อมตะด้วยนะฮะอันที่2นะครับอย่างตัวเราเที่ยวด้วยกันเฟส5เนี่ยผมคิดว่าโรงแรมในประเทศเนี่ยนะครับอย่างเซ็นเทลเอราวัณเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะมี upside จาก target price ค่อนข้างเยอะพอสมควร 20% ขึ้น นะครับ อันที่3นะครับก็คือในส่วนของหุ้นนะครับที่ได้ประโยชน์จากช็อปดีมีคืนนะครับผมคิดว่าอย่าง CRC นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว CPN นะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็ยังมี upside จาก target price นะครับก็สามารถไปเลือกนะครับลงทุนได้นะครับอันนี้เป็นให้เป็นภาพกว้างแล้วกัน
นะคะเป็นภาพกว้างที่นำมาฝากกันด้วยนะคะละค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วคุณนิกได้อวยพรไปแล้วนะคะยังไงแล้วขออีกทีหนึ่งสำหรับต้นปีขอคำอวยพรจากคุณนิกหน่อยสำหรับนักลงทุนค่ะต้นปีบางคนบอกว่าแหม เหมือนว่าเราจะมีเวลาเก็บเกี่ยวกันแค่ Q1 <laughs> นะ Q2 เดี๋ยวไปลุ้นอีกทีนึงเอาทีละ Q แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าก่อนจะ Q1 เนี่ยมัน3เดือนแหมมกรานี่ก็อาจจะมีช่วงย่อนิดหน่อยนะคะแต่ว่า
ใช่
ดูแล้วภาพรวมทั้งปียังคงสดใสอยากให้คุณนิกช่วยอวยพรนักลงทุนอีกสักครั้งหนึ่งค่ะในช่วงต้นปี
ครับก็สวัสดี ปีกระต่ายแล้วกันนะฮะผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่น่าจะดีนะครับแต่อาจจะต้อง selective นะครับอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปว่า อาจจะต้องเลือกหุ้นนะครับเพราะว่าปีนี้ผมก็คิดว่าภาพใหญ่เนี่ยนะครับในส่วนของประเด็นเรื่องเฟดอะไรเงี้ยนะครับมันน่าจะ คลี่คลายนะครับแต่อาจจะมีความเสี่ยงนะครับอาจจะทำให้เรามีจังหวะนะครับในการซื้อหุ้นนะครับก็ขออวยพรให้นักลงทุนเนี่ยนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับในส่วนของปีนี้นะครับก็ขอให้ กำไรหุ้นนะครับแล้วก็หุ้นที่ยังติดดอยอยู่เนี่ยครับผมคิดว่าก็ขอให้ ราคากลับมาเร็วๆครับ
ใช่ค่ะเพราะพี่ไปดอยมานะคะพี่น่าจะพานักลงทุนกลับมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครยังหลงอยู่ที่นู่นกลับมานะคะ <laughs> กลับมาจากดอยนะคะเพราะเราไปดอยมานะเมื่อช่วงสิ้นปีนะคะยังไงแล้วขอบพระคุณมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็ขออภัยด้วยอาจจะมีนักลงทุนตัวน้อยวิ่งเข้ามานะ
ครับ
วิ่งเข้ามานะคะขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณนิกฐกิจชาติเชิดศักดิ์นะคะนักกลยุทธ์นะคะจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ